สนับสนุนโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์
Yeah.
There's a fire starting in my heart. Reaching a fever pitch is bringing me out the dark.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอีคิวครับ
ครับผม ผมอัตโต้นะฮะ
กับรายการ
คู่หูลิงนะฮะ
คู่หู ลิงกลิ้งนั่นเอง
ต้องบอกได้เลยนะฮะวันนี้ผมแต่งตัวแบบแนวร็อกนิดนึง
ใช่
นะฮะ เรายืนอยู่ที่พลุเฉวงนะฮะคุณนิคิวครับผม
ใช่ครับ ครับ
ชื่องานเต็มๆในงานนี้นะฮะต้องบอกได้เลย
อ่ะฮะ
International Samui Bike Week นะฮะปีพศสองพันสิบสองนะฮะ
ครั้งที่สี่นั่นเอง ใช่ไหม
ครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่สี่ของ Samui นะฮะ
ใช่ฮะ
ต้องบอกว่าปีนี้นะฮะมีอะไรแปลกใหม่
มีรถเยอะแยะมากมายเลยมีรถแนะนำ
นะฮะ ที่แปลกใหม่นะฮะคุณนิคิวคืออะไรไหมฮะ
ครับ
พิตตี้ฮะ
เหรอ
ครับผม <laughs> ต้องบอกว่าปีนี้นะฮะมีของที่เรียกว่าของขาย
ครับ อ่ะฮะ
นะฮะของขายต้องบอกว่าเป็นของชาว Bike Week โดยตรงนะฮะแล้ว
ใช่ ก็จะมี shop ของ Bike Week นะไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าอุปกรณ์ชาวสองล้อทั้งหลายนั่นเอง
ครับผม ครับผม เดินไปด้านล่างนี่คุณคิวฮะ
ครับ
ก็จะเป็น shop ต่างๆนะฮะ
อ่าฮะ
เรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้ววันนี้เสียงกระหึ่มนะฮะผมบอกได้เลยถ้ารถทั้งทั้งงานนะฮะ
ครับ
สตาร์ทพร้อมกันนะฮะแผ่นดินจะไหวทันทีฮะ สามจุดแปด
ใช่
ลิตรฮะจะทำให้ Samui เรานี่สั่นไหวนะฮะ
ใช่
อาจจะจมลงเลยก็ได้
อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าชาว Bike Week ชาว Bike Week มาเนี่ยบอกได้ว่ายิ่งใหญ่นะฮะยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราอยู่ในงานนะฮะไม่ได้สัมผัสกับชาว
อ่าฮะ ครับผม
Bike Week
อ่า
แต่ว่านะฮะสักพักนะคุณดีคิวฮะ
เราจะไปสัมภาษณ์ชาว Bike Week กันว่า
ครับว่ามาจากที่ไหนบ้าง
มาจากที่ไหนกันบ้างอ่า
เฮ้ยผมบอกได้เลยอีคิว
ครับ
ไม่ได้มีแค่ว่าชาวไทยนะฮะ
มีชาวต่างชาติด้วย
ครับผม
แล้วก็
แล้ว
ที่สำคัญนะออโต้เกาะ
ฮะยังไงฮะ
Samui เราเป็นเมืองท่องเที่ยวไง
ครับ
ก็เลยเป็น
อ๋อ
ที่ที่แบบตื่นตาตื่นใจของชาวต่างชาติด้วย
ครับผมต้องบอกว่าปีนี้เทศบาลร่วมกับทททนะฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้ช่วง
ใช่
low season
ใช่
นะช่วง low season ก็ต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวกันนิดนึงนะฮะ
แล้วก็รณรงค์สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ
ครับผมหมวกกันน็อกต้องบอกได้เลยว่า อี คิว เป็นคนใส่ทุกวันนะฮะขับรถก็ใส่นะฮะรถยนต์ก็ใส่นะฮะ
ใส่ ขับมอเตอร์ไซค์ต้องใส่นะฮะ
นอนกลางคืนเขายังใส่นะฮะก็เลยต้องมารณรงค์ในงานนี้นะฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใส่เปล่า
นอนไม่ได้ใส่ครับใส่แล้วนอนไม่หลับใส่เฉพาะเวลาขับมอเตอร์ไซค์แค่นั้นเอง
อ๋อไม่ได้ใส่นะฮะ โอเคครับผมอ่ะพร้อมหรือยังฮะที่จะไปพบกับชาว Bike Week กัน
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูกันว่า
ครับ
มาจากที่ไหนกันบ้างแล้วมี
โอเคครับผม
รถอะไรบ้างนะครับเลยฮะสวัสดีครับพี่พร้อมเลยนะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่กับพี่ต๊อบนั่นเอง
ครับ
อ่ะพี่ต๊อบครับอ่าตอนนี้เรายืนอยู่กับอ่ารถฮาร์เลย์เดวิสัน
รถอันสวยงามของพี่ต๊อบนั่นเองนะฮะ
สีแดงแป๊ดเลย
สีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ
ครับผม
บอกได้เลยพี่ต๊อบตกแต่งรถได้แบบว่าโดนใจวัยรุ่นเลยนะฮะ
ยอดมากนะ
พี่ต๊อบฮะถามหน่อยพี่แต่งคันนี้นะหมดไปเท่าไหร่ฮะ
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทโอ้โหแล้วเจ้าคันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ต๊อบ
ฮะ ฮะ
ราคา ครับ
ฮะ
สมมุติถ้าผมจะเอาอ่ะผมอยากได้คันนี้
อ่ะสวิคิวอยากจะได้พี่อย่างเงี้ยครับ
ล้านสอง
ล้านสองมีไหม
มีครับแต่อีกนานอีกนานเลย
จ่ายเลยพี่ อีกนานใช่ไหมฮะ โอเคครับเราต้องบอกได้เลยครับพี่ต๊อบครับ
ครับ
งานนี้นะฮะเป็นครั้งที่สี่แล้วพี่ต๊อบมาร่วมงานกี่ครั้งนะฮะ
สามครั้ง
สามครั้งนะฮะ ทุกปีนี่บอกเลยพี่ต๊อบประทับใจอะไรมากที่สุดฮะ
ชอบอะไรมากที่สุดพี่ประทับใจอ่า
ครับ สาวสาวพริตตี้
มิตรภาพ อ่า
เฮ้ยอีคิวต้องถามต้องบอกพี่ต๊อบอยู่ซุ้มอะไรฮะ
มิตรภาพ ครับต้องถามคุณว่าพี่พี่ต๊อบนี่คืออยู่ซุ้ม
ซุ้มอะไรพี่ต๊อบ Dark Knight
Dark Knight
Dark Knight นะฮะนั่นก็ คือซุ้มของพี่ต๊อบนั่นเองนะฮะ
Dark Knight นะ Dark Knight นี่หมายความว่าไงครับพี่ต๊อบ
ความหมาย
อัศวินรัตติกาลนั่นเองอ๋อ
เฮ้ย ชื่อแบบดูเดือดนะ
สุดยอดมาก
เขาคืออัศวินรัตติกาลนะฮะ
มันเหมือนกับซูเปอร์แมนเอ้ยไม่ใช่แบทแมน
เหมือนกับ ซูเปอร์แมน เอาแบทแมนแบทแมนนะฮะเอ้าต้องบอกได้เลยวันนี้นะไม่ได้มีคันเดียว
ครับ
นะมีหลายคันแต่ว่าที่เราเลือกคันนี้มาเพราะว่าโดนใจ
เพราะว่าโดนมากที่สุดสวย
คู่หูลิงกิ้งมากนะฮะมาในค่ำคืนนี้ไม่ผิดหวังนะฮะคันละล้านสอง
ก็ฝากไปด้วยละกันเลยครับพี่ต๊อบครับพี่ต๊อบนี่อ่าทำธุรกิจอะไรบ้างครับถามนิดนึง
ครับ
ก็ทำตกแต่งภายในอาคาร ตกแต่งภายใน
เป็นคนตกแต่งภายในแต่ว่าชอบรถแนวรถใหญ่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ รีสอร์ท รีสอร์ทด้วยนะครับ เซฟเฮาส์รีสอร์ท
อ๋อเป็นเจ้าของกิจการนะฮะ
แล้วก็ แค่นั้นใช่ไหมพี่
คุณคุณจะเอามากกว่านี้เหรอฮะ
อ่า
จะให้สร้างฮาเลมเลยเหรอ
เราอยากรู้ไงว่าพี่เขาทำอะไรนอกจาก
อ๋อ อ่ะ
เอาเซาเทอร์เดคคอร์นะ
คืออะไรฮะ
นอกจากเป็นบริษัทอะไรนะพี่ ก็ทำมากับอลูมิเนียม อลูมิเนียมนั่นเองอ่า
อ๋อ เยี่ยมนั่นเองนะฮะ
นอกจากเขาจะชอบสองล้อมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็มีหลาย
ครับ
ๆ อย่างอ่ะ
มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับพี่ต๊อบที่ทำให้พี่มาชอบแบบ
ทำไมถึงชอบมอเตอร์ไซค์
แบบเนี้ยพี่รถเล็กๆก็มีเยอะแยะนะฮะ
อ่า
แรงนะพี่ แล้วบอก
คันนี้คันนี้เร็วประมาณเท่าไหร่พี่ สองร้อยกว่า
โอ้ my god
สุดยอดมากนะ
พี่ต๊อบเคยขับใน Samui สองร้อยกว่าไหมฮะไม่เคย พี่ต๊อบมากนะฮะกับฮาร์เลย์คันละล้านสอง
ขอบคุณพี่ต๊อบมากนะ ที่มาให้ข้อมูลกับรถกับเรานั่นเองอ่ายังไงก็ขอบคุณมากนะสุดยอด
ชอบ ชอบมากพี่ต๊อบฮะขอบคุณมากขอก่อนที่พี่ ขอลองสักครั้งพี่ขอลองสักครั้งพี่โอ้โหล้านสอง เฮ้ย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 อยากจะฟังเสียงสักครั้งไหม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะฮะมาดูว่าจะสู้รถพี่ต๊อบได้หรือเปล่านะฮะไปเลยสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่
ครับพี่อู๊ดนะฮะอีกท่านหนึ่งที่หลงไหลได้ปลื้มกับฮาร์เลย์เดวิสัน
พี่อู๊ดนะฮะอ่า อ่า
นะฮะคันนี้ฮะบอกได้เลยว่ามีชื่อว่าอะไรนะฮะ
แฟตบอยโล
แฟตบอยโลฮะ
แฟตบอยโลเป็นสีดำนะฮะดุดันทำไมพี่ชอบแบบนี้ครับพี่ใหญ่มากเลย
อ่ามันเป็นแบบว่าสไตล์ออกวัยรุ่นหน่อยครับ
อ่าคลาสสิกนั่นเอง
อ๋อ
คลาสสิกมัน
เอาว่าไง
แล้วก็ดู
ดูด้วยนะฮะ พี่วุฒิฮะคันนี้นะฮะพี่ซื้อมากี่ปีแล้วครับ
ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วเอง
เองประมาณประมาณเก้าเดือนนะครับ
เก้าเดือนเองนะครับซื้อมาเท่าไหร่
เป็น ใหม่ล่าสุด
ตัวนี้คือ body ใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะ
ที่ผมซื้อนำเข้าเองจากอเมริกา
ฮะ
ประมาณแปดแสนกว่าแต่งอีกแสนกว่าก็เป็นประมาณล้าน
ครับ ล้านหนึ่ง เฮ้ยบอกได้เลยนะคนที่เล่นฮาร์เลย์ต้องมีกระตังนะฮะอย่างเราเนี่ยมีไหมฮะ
มีครับ
มีฮะแต่มีน้อย
ตรงไหน
แต่มีน้อยนะฮะพี่วุฒิฮะ คันนี้นี่พี่กล่าวว่าจะเก็บไว้เป็นของเก็บหรือว่าปล่อยฮะ
ตอนนี้ผมดูรุ่นใหม่อยู่ครับ
ครับ
ถ้ารุ่นใหม่เขาโอเคขายผมอาทิตย์หน้า
ฮะ
ก็มารู้ข้อมูลในงาน
ครับ
คันนี้ผมก็จะขายครับ
พี่จะขายมันได้ยังไงพี่ ผมเสียดายพี่ไม่อยากขายมันเลย
ผมไม่เห็นคันนึงสวยกว่าครับ
ครับผม
มันสวยกว่านี้นั่นเอง
เหมือนพี่อุ๊ดนะฮะเหมือนเลือกสาวๆคนเนี้ยสวยละนะฮะแต่ไปเจออีกคนหนึ่งนะฮะสวยกว่าเป็นงั้นหรือเปล่าพี่
ประมาณนั้นครับแต่นี่เมียผมรู้ไม่ได้นะครับ
ไม่ทันแล้วพี่ออกคู่หูลิงกิ้งนี่ทั่วเกาะ
อันนี้เป็นมุกนะฮะจริงๆพี่อุ๊ดรักเดียวใจเดียวไม่มีนะฮะนี่เมียซ้อนทุกวันนะฮะแต่เมียเผลอไม่ได้นะฮะ
อะไรกัน
อ่ะงั้นก็ขอบคุณพี่อุ๊ดมากนะฮะที่มาร่วมนะฮะสนุกสนานแล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากขอบคุณนะฮะพี่อุ๊ดนะฮะ
เดี๋ยวฝากฝากอะไรกับคู่หูลิงกิ้งนิดนึง
นะฝากไว้สักนิดครับพี่
อ๋อก็ครับพี่พิธีกรสองคน
ครับ
นะครับสัมภาษณ์ผมนี่รู้สึกว่าสนุกสนานดีมาก
สนุกสนานเออ
ฝากทุกคนช่วยดูรายการนี้ต่อๆกันไปนะครับ
คู่หูลิงกิ้ง
ครับผม
ครับผม
แน่นอน
โอ้โหพี่อุ๊ดครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอลองอีกครั้งนึงฮะ
เอาเลยครับสตาร์ทเลยครับสตาร์ทเลยครับ
สตาร์ทขอเสียงขอเสียงครับพี่ทำไงฮะทำไงพี่
นี่ครับกดเลยครับ
กดเลยนะฮะ
ครับ
ใส่เกียร์อยู่ป่ะฮะ
ไม่ใส่ครับนี่
ครับ
ว่างครับกดเลยครับ
กดเลยนะฮะ
กดแช่เลยครับ
แช่เลยนะ เอาละครับขอเบิ้ลเลยนะ โว้ เอาบอลเลยใช่ไหมครับเฮ้ยสุดยอดเลยลูกแค่ เออ จับเลยครับพี่ เขาจับแบบนี้นะ
Got a little bit mashed last night, night.
Daylight come and we don't wanna go home.
Action.
I'm sexy and I know it.
I am lost, I am vain. I will never be the same without you.
Without you. Oh, oh. Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart.
Hello?
That could take me away and make it okay. I swear.